แกนมันแสบดี
มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดมะยงชิดแบบเขย่าเนาะครับนี่ขั้นแรกเนาะครับต้องมีแบบนี้เนาะครับมะยงชิดเนาะครับนี่ ที่เราซื้อมาเนาะครับนี่เอาเลือกเอาหน่วยงามๆเนาะครับอย่าเอาตัวสุกแห้งเนาะครับ ต่อมาก็เป็นขวดโหลเนาะครับที่เราสิไว้เขย่าเนาะครับ ต่อมาเนาะครับ นี่เราสิเอามีดเนาะครับมาปาดเป็นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะครับแต่แต่ คนมักเนาะครับมักใหญ่ก็ปาดใหญ่มักน้อยก็ปาดน้อยเนาะครับปาดไปเรื่อยๆเนาะครับ มันได้ที่เราพอใจว่าเราสิกินหมดเนาะครับนี่ปาดไปเรื่อยเนาะครับ เม็ดมันก็เอาเนาะครับแกนมันเอาใส่ไปนำเนาะครับตัวนี้แหละเป็นตัวแซ่บเนาะครับ เวลาเราอมไปในปากเนาะครับมันสิมีความหวานออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะครับ ผมแนะนำว่าเราอย่าเอาตัวสุกแห้งเนาะครับพี่น้องถ้าว่าตัวสุกแห้งหลายมันสิหวานเนาะครับมันบ่ออกเปรี้ยวเนาะครับ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนาะครับ นี่ต่อมาเราก็สิใส่พริกผงเนาะครับ ตามด้วยรสดีเนาะครับ ต่อมาก็ผงชูรสนิดนึงเนาะครับเพิ่มความนัวเนาะครับ เกลือเนาะครับบ่ได้ใส่น้ำปลาเนาะครับเพราะว่าใส่น้ำปลาน้ำมันสิหลายเนาะครับ ต่อมาก็เป็นน้ำตาลเนาะครับนี่น้ำตาล ช้อนหนึ่งสองช้อนเนาะครับเพิ่มความหวานตัดเปรี้ยวของมะยงชิดเนาะ ต่อมาเราก็สิเป็นการเขย่าเนาะครับให้มันเข้ากันเนาะครับ แต่ว่าเนื้อมันบ่ซ้ำเนาะครับพี่น้องเราเฮ็ดแบบนี้บ่ให้มันซ้ำเนาะครับขอแค่ให้มันเขย่าเข้ากันเนาะครับ รสชาติให้มันเข้ากันดีเนาะครับมันก็สิแซ่บเนาะครับเราปรุงรสตามใจเราที่เราสิกินเนาะครับ เราสิปรุงให้มันแบบใดให้มันแซ่บถูกปากเราเนาะครับ ปรุงตามใจที่เรากินเองเนาะครับพี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องปรุงตามใจคนอื่นเนาะครับเราปรุงตามที่เรามักแบบใดเรามักเผ็ดเราก็ใส่เผ็ดเราใส่เค็มเราก็ใส่เค็มเนาะครับแล้วแต่แต่ส่วนมาก เราสิเฮ็ดตามที่เราชอบกินเนาะครับนี่เขย่าผมเขย่าเสร็จแล้วเนาะครับ เราสิเอาหาถ้วยหาหยังมาจัดจานให้มันสวยงามเนาะครับเป็นตากิน เทออกมาแล้วมันก็สิเป็นตาเบิ่งเนาะครับนี่ลักษณะแบบนี้เนาะครับ เป็นตากินน่ะมากเลยนะครับพี่น้อง เชิญไปชิมไปชมกันเนาะครับพี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะครับเนาะอยู่กับผมเหมือนเก่าเลยครับบ่าวเต๋าอยู่ช่องเต๋าสายกลางเนาะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องพาพี่น้องมากิน มายงมะยงชิดแบบเขย่าเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับนี่ ผมเฮ็ดแล้วผมก็สิเฮ็ด กินให้เบิ่งเนาะครับ พาทุกคนมาชิมเบิ่งเนาะครับว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะครับ มะยงชิดแบบเขย่าเนาะครับนี่ เข้มข้นมากเลยครับพริกผงก็จัดจัด มาครับมาน้ำลายแตกบ่เนาะ อืม กัดไปคำแรกเนาะครับความเปรี้ยวเนาะครับของมะยงชิด เข้า เข้ากับพริกผงน้ำตาล แล้วก็ รสดีเนาะครับแล้วก็ใส่ผง รสน้อยๆเนาะครับเพื่อเพิ่มความ กลมกล่อมเนาะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเนาะครับนี่ ออกมาลักษณะอย่างสีเนาะครับพี่น้อง ผมว่าเฮ็ดน้อยๆผม อยากมันกินบ่หมดเนาะนี่นี่จักหน่วยบุนี่ หกเจ็ดหน่วยมั้งเกือบเกือบสิบหน่วยมั้ง บ่ต้องเอาโต้สุกแห้งเนาะครับให้มันออก เปรี้ยวๆแน่นอนนะครับมันสิ มันสิแสบกว่าโต้ที่มันสุกแห้งเนาะครับให้มันออก สมน้อยๆเนาะครับเพราะเฮามาใส่น้ำตาลกับพริกผงเนาะครับ พวกนี้ผงชูรสเนาะไอ้กับรสดีเนาะครับ มันสิออกหวานๆเปรี้ยวๆพอดีเนาะ อืม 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 โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง ลองไปซื้อเบิ่งเนาะครับ เพิ่นขาย ที่ผมซื้อมาเนาะนี่ตัวนี้กิโลละเจ็ดสิบบาทเนาะ โลนึงกินได้หลายเทื่ออยู่ หลายหน่วยอยู่ แล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่า หากระป๋องแบบผมเนาะครับพี่น้อง ป๋องกระป๋องพอที่มันใส่ได้เนาะครับ ก็เขย่าเบิ่ง สูตรเขย่าแซ่บดี เราบ่ต้องเอาเปลือกออกเนาะครับเพราะว่ากัดไป มันสิรู้ว่า เปลือกของมะยงชิดนี่ มันสิ หยาบๆเนาะครับมันสิแตกเปาะเปาะเปาะ อืม แซ่บดีว่ะ แล้วสวดมาสดน้ำ มาครับพี่น้องมา เบิ่งเราก็อย่าน้ำลายแตกเนาะ <laughs> ลองเลยครับเด้อ ลองเบิ่ง ตัวนี้บ่ต้องใส่ข้าวคั่วเนาะครับ เครื่องปรุงมีส่ำนั้นแหละที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อืม เม็ดมันก็คือบักม่วงม่วงปลาเลยเนาะ เม็ดน้อยๆ ถิ่มไป อืมเบิ่งน้ำมันอยากสดน้ำดิ อืม บ่คิดว่ามันสิแซ่บปานนี้เนาะ ถึกสูตรแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ถึกสูตรแล้วมะยงชิดแบบเขย่าเนาะ แล้วคลิปหน้าถ้าพี่น้องอยากให้ผมกินหยังเบิ่งเนาะครับเนาะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเด้อ เดี๋ยวสิลองหาซื้อมาให้กินเบิ่ง อืม เฮ็ดหลายโพดต้องกินสองคน ถ้าหน่วยสุกแห้งมันสิออกหวานแห้งเนาะครับพี่น้องบ่ต้องเอาหน่วยที่มัน มันโลมเนาะเอาหน่วยที่มันเค็มๆแน่อย่ามันสุกแห้งหลาย มันมีความเปรี้ยวนะครับ มันสิแซ่บ ถ้ามันบ่เปรี้ยวมันก็สิออกหวานเลยเนาะครับมันสิบ่แซ่บ แกนมันแซ่บดี ดูดมือเลยวะ <laughs> เอาพอหอมปากหอมคอพ่อเนาะครับพี่น้องก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับ คนที่มักกินเนาะครับ น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง <laughs> ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้เนาะครับพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้เนาะ สวัสดีครับ